สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้เราพามาชมบอนสีชายชลของเราค่ะ บอนสีชายชลของเรากลับมากัดสีสวยอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่ผ่านฤดูร้อนมา เมื่อฤดูร้อนบอนสีชายชลของเราหงอยและไม่โตเลยค่ะ ตอนนี้เขาเริ่มที่จะมากัดสีให้เราอย่างสวยและมีการแตกหลอดใหม่ แตกหลอดใหม่เขาก็จะเริ่มกัดสีเลยค่ะ ส่วนสิ่งสำคัญที่ทำให้บอนสีของเรานั้นกัดสีสวยก็คือการผสมดินค่ะ เราจะผสมดินร่วนผสมกับใบมะขาม ปุ๋ยคอก เราจะผสมดินอย่างร่วนซุยค่ะ ในใบมะขามเขาก็จะช่วยให้บอนสีชายชลของเรากัดสีสวยยิ่งขึ้นค่ะ ดูที่ใบของเขาค่ะ เริ่มที่จะมีการกัดสีอย่างสวยเลยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องแมลงค่ะ บอนสีชายชลนั้นจะมีแมลงมารบกวนบ่อยมากค่ะ เราจะพลิกดูข้างหลังใบอยู่เป็นประจำค่ะ เมื่อมีแมลงเราต้องรีบกำจัดค่ะ เราจะทำน้ำยามาฉีดไล่เขาค่ะ ถ้าเราไม่รีบกำจัดแมลง แมลงก็จะมาทำลายต้นของบอนสีชายชล ทำให้ต้นเขาหงอยและโทรมเวลาที่เขาแตกหลอดมา หลอดของเขาก็จะกุดแห้งและเหี่ยวไปในที่สุดค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องน้ำค่ะ น้ำเราจะให้เขาอย่างสม่ำเสมอ เราจะมีถาดรองน้ำให้เขา เราจะสังเกตเวลาที่หน้าฝนฝนตกลงมา ต้นเขาจะสดใสเป็นอย่างมาก ถ้าเขาขาดน้ำไปใบเขาก็จะซีดและโทรมค่ะ ส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้บอนสีชายชลของเรามีสีที่สวยนั่นก็คือการได้รับแสงแดดที่เพียงพอค่ะ เราจะมีแสงแดดส่องให้เขาพอประมาณค่ะ ถ้าแสงแดดร่มเกินไปก็จะทำให้ใบของเขาออกจะเขียวๆไม่กัดสีค่ะ เราจะให้เขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอก็ทำให้เขากัดสีสวยเพิ่มมากขึ้นค่ะ นี่คือเคล็ดลับดีๆที่เราทำแล้วได้ผลเราจึงนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ